เค ตอนนี้ฉันลงไปได้ยัง ใช่เรามาถึงแล้วใช่ไหม ใช่แล้วครับนายจ้าง โอเค เดี๋ยวผมต้องไปขับเฮลิคอปเตอร์ให้ คนอื่นแล้วนะครับ โอเคเราถึงแล้วครับฐานที่บ้านของแก๊งผ้าพันคอเหลือง เฮ้อได้เลย ฉันไม่อยากให้เพื่อนลำบากฉันจะต้อง ฆ่ามันให้หมด เนี่ย วัดนี่ ที่ว่ามีอะไรอยู่บนฟ้าเนี่ยเออฉันลงมาถึงแล้วสินะ จังหวะไปข้างหน้าเลย เฮ้ยน้ำมันอะไรนะ เฮ้ยน้ำมัน น้ำมันคนที่เราต้องตามจับไม่ใช่เหรอ ผมเหมือนกันเลย เฮ้ยใช่แล้ว จ้า ทำไมพวกนี้มันตาย ไม่ค่อยง่ายเลยฮะ ขนาดชัดแทงหัวไปขนาดนี้ยังไม่เป็นไรเลย เฮ้ย สงสัยจะต้อง เอาตีสักหน่อย เฮ้ยบ้า แกว่าโคเหลือชุดนี้มันแข็งแกร่งมากเลยนี่นะ ร่างแยกออกมาสู้เลย ได้เลย เรายังไม่ตายนะเฟ้ย เรียบร้อย เก็บหัวซ้ำอีกหนึ่งที ฉันอยู่นี่ต่างหากนะฮะ ทำไมฉันต่อยไม่ได้นะ ก็เพราะฉันอยู่นี่ไง ตายไปซะ มันเอาโซ่ผมของฉันใครไม่กล้าทำแบบนี้วะ ฮึ ฉันจะต้องรอด เฮ้อร่างแยกของฉัน มันเป็นแค่การหลอก ฮึ ฉันจะต้องใช้อาจารย์ ที่ฝึกมาทั้งหมด กับอาจารย์คนนั้น มันหายไปไหนน่ะ ถึงแม้ฉันจะเสียขาข้างเลย ฮะ ฮะแกตายแน่ไอ้หัวหน้า ก็ตายแล้วเหรอ เออ เฮ้อ ที่ฉัน เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะ ฉันก็เดินมาถึงตรงนี้เลยฮะ ตัวขาดครึ่งเลย การต่อสู้ที่แท้จริงอ่ะมันทำแบบนี้ต่างหากเลย โอเค อ่าไม่หรอ ขาขาดลูกน้องช่วยด้วย แกตาย ตายแล้วเหรอ ใส่รับไปซะ ฉันรู้สึก ฉันรู้สึกไม่พลังอะไรกันเนี่ย ทำไมจู่ๆมันก็แข็งแกร่งขึ้นมาได้ล่ะ ฉันทำอะไรมันไม่ได้เลยตอนนี้ ฉันจะต้องถอยทัพก่อน ไม่ให้แกหนีหรอก ปล่อยฉันไปนะเว้ย ต้องรีบกลับเฮลิคอปเตอร์ด่วนๆ ฉันต้องไปฝึกมาใหม่ เอาละเจ้ากลับมาแล้วเหรอครับ รีบไปด่วนๆเลย ก่อนที่ไอ้นั่นมันจะตามมา ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปเอง แกหนีทำไม แย่แล้วครับ อย่า เครื่องบินเราถูกโจมเฮลิคอปเตอร์เราถูกโจมตี ลงไปจากเฮลิคอปเตอร์ดูดิ ไม่ลง ฮ่า ขี่รีบขับไปเลย ได้เลย ได้เลยครับใจท่าน แต่ตัวนี้ตัวระยาเราก็ได้รับเสียหายอยู่นะครับท่าน ฉันซ่อมให้เอง ตอนที่ไอ้นั่นมันจะตามมา ไม่ได้ยาเราถูกโจมตี จะโจมตีใบพัดของเรา ไม่ ไม่ได้ยาเราขับไม่ได้ยาเราขับไม่ได้แล้ว ต้องแข็งแกร่งให้มากกว่านี้ ฮะ ทำอะไร เนี่ย ยาของเรา ฮ่า เดี๋ยวฉันจะช่วยได้เอง ไม่ต้องมาช่วยผม อ้า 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 ฉันรู้สึกเหนื่อย ฉันไม่ฉันแทบจะไม่สามารถรักษาได้อีกต่อไปแล้ว กินพลังการร่างกายของฉันมากเกินไป ไม่นะ มันกินพลังงานของฉันมากเกินไป จะต้องรอด แต่ฉันรู้สึกเหนื่อย มากเลย ฉันรู้สึก เหนื่อยมาก เฮ้อ ฮ่าฮ่าเสร็จฉันละ แกตาย ฮะตายอะไรฮะ ฮ่า นายจ้างเป็นอะไรไหมเนี่ย ฉันจะทำอย่างไรดี นายจ้าง นั่นมันล่างแยก นายจ้างสลบไปแล้วเหรอ เขารักษาตัวไม่ได้แล้ว เนื่องจากว่าเขาเหนื่อยมากฉันรู้เรื่องนี้มาตั้งนานแล้วเนี่ย คุณคือเพื่อนเหรอครับ ใช่แล้ว แล้วฉันจะแบกมันกลับบ้านก่อน <sighs> นาย อาร์มนี่นายจะทำอะไรหักโหมมากเกินไปหรือเปล่า นายก็รู้ว่าตัวคนเดียว ตอนนี้นายไม่สามารถจัดการแก๊งผ้าพันคอเหลืองได้อยู่แล้ว <sighs> ไปก็เถอะกลับบ้านก็เถอะอาร์ม โอเคเรื่องนี้จบสักที เราจะไปแล้ว